อ่ะ ข้อเจ็ดของ ข้อสอบแนวข้อสอบปีหกเจ็ดนะคะอันนี้ ไม่เคยไม่ออกออกตลอดฮิตมากก็คือ ไม่ให้ ดี เอ็น เอ มาก็ให้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มา วนๆอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ถามเราว่าถ้าตรงนั้นตรงนี้ขาดไปหรือเกินมาหรืออะไรได้กรดอะมิโนเท่าไหร่อะไรเงี้ยออกแน่นอนอันนี้คือ part ที่เรียกว่า พันธุศาสตร์ระดับโมเลกุล โอเคข้อนี้บอกว่าสังเคราะห์กรดอะมิโนแปดโมเลกุลวิข้อสอบใบ้มาเลยนะปกติไม่ค่อยใบ้นะ เหมือนอยากให้คะแนนมากเลยเนี่ยข้อเนี้ยเราต้องอย่าให้เขา ผิดหวัง ไม่มีปีไหนบอกขนาดนี้นะ กดดันละอ่ะ บอกว่าได้แปดกรดอะมิโนจาก ดี เอ็น เอ สายหนึ่งที่ไม่ใช่สายแม่แบบในการถอดรหัส ดี เอ็น เอ เส้นนี้ไม่ใช่เส้นแม่แบบ อ่ะ แม่แบบไม่แม่แบบคือยังไงสมมุติ ดี เอ็น เอ เนี่ยไม่ใช่สมมุติแหละ ดี เอ็น เอ มันมีสองเส้น โพลีนิวคลีโอไทด์สองเส้นแต่ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จะมีเส้นเดียว มันจะมีเส้นหนึ่งเป็น template template แปลว่าแม่แบบกับอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้น non template เวลาเราจะสร้าง อาร์ เอ็น เอ จาก ดี เอ็น เอ เนี่ยเราเรียกว่ากระบวนการ transcription แล้วก็เอาไป translation แบบที่ครูฝ้ายอธิบายไปเมื่อข้อ ข้อตะกี้เนี่ยข้ออะไรไม่รู้อะ ข้อเมื่อกี้เนี่ยเออทีนี้ เวลาจะสร้าง อาร์ เอ็น เอ ขึ้นมา เราก็จะดูว่าเส้น template เนี่ยมีเบสอะไรเช่นสมมุติว่ามีเบส A ใช่ไหม เราก็จะต้องสร้าง อาร์ เอ็น เอ ที่เป็นเบสที่คู่กับ A คือเบส U เพราะว่าใน อาร์ เอ็น เอ ไม่มีเบส T นะจ๊ะ ถ้าบน ดี เอ็น เอ เป็นเบส C เราก็ต้องสร้างเบส G ทันไหม เราดู template เป็นอะไรแล้วก็อันนั้น ทีนี้ ดี เอ็น เอ มันมีเบสที่จับคู่กันอยู่ถูกป่ะ ถ้าตรงนี้เป็น A บน ดี เอ็น เอ อีกเส้นก็ต้องเป็น T ถ้าอันนี้เป็น C อันนี้ก็ต้องเป็น G เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวลองเขียนต่ออีกนิดหน่อยอ่ะสมมุติตรงนี้เป็น G ตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น T ตรงนี้เป็น C อ่ะลองเขียนสิ อ่ะลองเขียนสิลองเขียนว่า non template กับ อาร์ เอ็น เอ อ่ะ ต้องเป็นเบสอะไร อ่าได้ไหม non template ก็เป็นอะไร เป็น C เป็น T เป็น A เป็น G อ่ะบน อาร์ เอ็น เอ เป็น G คู่กับ C A คู่กับ U T คู่กับ A C คู่กับ G ทีนี้สังเกต สีชมพูกับสีฟ้าเส้นล่างคล้ายไหม คล้ายคือไม่เหมือน คล้ายไหม แค่เปลี่ยนจากเบส B เป็นเบส U ซึ่งข้อสอบข้อนี้ให้เส้น non template มาก็คือ เส้นไหน ก็คือเส้นนี้ ให้เส้น non template มา ซึ่งเวลาข้อสอบให้ non template มาต้องดีใจนะ เพราะ มันคือการบอกใบ้เลยว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หน้าตาแบบนี้แหละแค่เปลี่ยนจาก T บน non template เป็น U หนูก็จะได้เส้น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ออกมาเลย เพราะฉะนั้นถ้าข้อสอบให้ non template หรือจะใช้คำว่า non coding ก็ได้นะ คือให้จับมาเปลี่ยนจาก T เป็น U ก็จะได้เส้น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ออกมาเลยก็จะแปลรหัสได้ง่ายหน่อย อ่ะเรามาดูข้อสอบกันดีกว่า ยังไงยังไง ปึ๊บ ไปห้าเหมือนเดิมนะคะเพราะมันเหมือนเหมือนกันทุกอย่างเลยกับเส้น non template หรือว่า non coding นั่นแหละเพียงแต่เปลี่ยนจากเบส T เป็นเบส U เห็นไหมเขาบอกว่า ดี เอ็น เอ สายหนึ่งที่ไม่ใช่สายแม่แบบของการถอดรหัสที่ไม่ใช่สายแม่แบบ ก็คือเส้น non template หรือว่าเส้น non coding นั่นแหละอ่ะเขียนเลยเด็กๆเขียนเลยฝึกฝึกตอนนี้เลย เขียนเหมือนเดิมเปลี่ยน T เป็น U ได้เส้น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ออกมาเลย โอเคได้เส้น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ออกมาละเพราะฉะนั้นเรามาระวังว่าข้อสอบให้เส้นแม่แบบหรือไม่ใช่เส้นแม่แบบถ้าเป็นเส้นแม่แบบต้องเอามาแปลงอีกทีหนึ่งแบบนี้ ถ้าให้เส้นแม่แบบมาก็คือให้เส้น ข้างบนมาหนูก็ต้องมาจับคู่ออกมานะเพราะฉะนั้นข้อสอบต้องระมัดระวังว่าให้เส้นอะไรมาถูกไหมแต่ส่วนใหญ่ข้อสอบก็วัด concept เขาก็จะให้แบบนี้มาเลยคือมันจะทำให้เราไม่เสียเวลาในการทำแต่ละข้อนะโอเค ทีนี้ข้อสอบบอกว่าไง ได้กรดอะมิโนแปดโมเลกุลถ้าเกิด delete โอ้โหศัพท์นี้ deletion แปลว่าอะไร delete
ลบ
เออลบ มีงานลบเบสตำแหน่งที่สิบสามออกอ่ะ พบว่าตำแหน่งที่เกิด mutation จะตรงกับตำแหน่งที่ขีดเส้นใต้ฮะ
ไม่เห็นมีเส้นใต้
ไม่มีเส้นใต้ อ๋ออาจจะต้องนับอาจจะต้องนับเองเส้นใต้หายไป พอดีข้อสอบมาแบบร้อนๆนะนะ อาจจะผิดไปนิดนึง ลองนับดูก่อนนะ อ่ะ หากเกิด deletion บนสาย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็คือ เหมือนกันนะก็คือตรงนี้ถูกไหม ตรงนี้หายไป อ่ะเมื่อใช้โดยเมื่อใช้ ดี เอ็น เอ สาย coding อ่ะบางคนอาจจะงงก็ไหนบอกว่า หายตำแหน่งที่สิบสามของ coding คือถ้าตำแหน่งที่สิบสามมันหายไปเนาะมันก็จะเกิดความผิดปกติมาที่ตรงที่จับคู่กันเหมือนกัน นะคะ อ่ะโอเคทีนี้เป็นสายอ้างอิงพบว่าตำแหน่งที่เกิด ข้อสรุปใดไม่ถูกต้อง โอเค เวลาเราจะเริ่มแปลรหัสว่าได้กี่กรดอะมิโนเนี่ยข้อแรกให้เริ่มจากปลายห้า จำให้ดีถ้าปลายห้าเขียนด้านนี้ก็ต้องเริ่มจากด้านนี้ไป แต่ข้อนี้ปลายห้าอยู่ด้านซ้ายมือก็เริ่มจากซ้ายมือไปขวามือ ห้าไปสามการแปลรหัส ทีนี้อยู่ๆจะเริ่มแปลเลยตั้งแต่อักษรแรกไม่ได้นะคะต้องหารหัสเริ่มให้เจอคือ เอ ยู จี ปรากฏว่าข้อนี้โอ้โหใจดีเนาะ เอ ยู จี อยู่ริมสุดเลยอะ โอ้โหอยากเห็นคนออกข้อสอบเลยเนี่ยน่ารักเนาะอืม มีเสียงฮือ ได้ยินเสียงฮือเบาๆอ่ะเมไทโอนีนนะคะตัวแรกซึ่งข้อนี้ก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะแปลได้กรดอะมิโนอะไรเพราะข้อนี้ไม่ได้ถามเราก็แปลไปเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บใช่ไหม จนกว่าจะเจอรหัส stop codon ที่หยุดการแปลมีอะไรบ้าง U A A U G A แล้วก็ U A G ถูกไหม U A A U K A U A K ใช่ไหมเนี่ยเอาไปท่องสามตัวนี้คืออะไร รหัสหยุด stop codon ก็คือหยุดการแปล และที่สำคัญรหัสหยุดไม่ได้กรดอะมิโนนะ ทีนี้ เอ ยู จี ซี ซี ยู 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 เอ ยู ใช่ไหมและที่จริงจากเดิมมันต้องเป็น เอ ยู จี ใช่ไหม ปรากฏว่ามัน delete หายไปมันก็กลายเป็น ยู จี เอ เป็น Stop codon เห็นไหมเป็น stop codon เห็นปะเห็นไหมซึ่ง stop codon เรากากบาทเลยไม่ได้กรดอะมิโนเพราะฉะนั้นกรดอะมิโนได้กี่ตัวได้หนึ่งได้สองได้สามได้ จากเดิมได้ แปด เพราะฉะนั้นกรดอะมิโนน้อยลงไหม น้อยลงตอบข้อไหนที่สรุปไม่ถูกต้อง ข้อหนึ่งได้เลยข้อหนึ่งบอกว่าอะไรนะ ข้อหนึ่งบอกว่ายาวขึ้นผิดต้องเป็นสั้นลงจากแปดเหลือสี่ทีนี้ข้ออื่นได้โคดอนที่กำหนดการหยุดถูกต้องจากเดิมเราเป็น เอ ยู จี กลายเป็นอะไรแทน ยู จี เอ แทนนี่ไงได้ stop codon มาแทนทีนี้เวลาที่กรดอะมิโนมันผิดปกติเนี่ยง่ายๆเลยเด็กๆกรดอะมิโนเหมือนการเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์เขียนโค้ดโปรแกรม จะออกมาให้โปรแกรมนี้ run ตามปกติโค้ดต้องเรียงรหัสตามนี้ ทีนี้จากโค้ดเนี่ยแปดโมเลกุลเหลือสี่หนูคิดว่าการทำงานของโปรแกรมนี้ผิดปกติไหม ก็ต้องผิดปกตินะโปรตีนก็อาจจะผลิต ไม่สามารถทำงานได้ถูกไหมมีความผิดปกติของจีโนไทป์ต่อไปได้ในอนาคตจีโนไทป์ก็คือ เวลาเราเขียนออกมาแสดงลักษณะของพันธุกรรม G ใหญ่ G เล็ก T ใหญ่ T เล็กมันก็อาจจะแสดงลักษณะที่ผิดปกติไป จากเดิมสายโพลีเปปไทด์ที่ผลิตได้มีขนาดสั้นลงถูกต้องนะคะโอเคนี่ก็คือพันธุศาสตร์ถือว่าออกไม่ยากมาก ต่อมาข้อนี้ โจทย์ยาวเนาะโรคชราในเด็กหรือโรคฮันติงตันกิลฟอร์ดโพเจเรียซินโดรมนะคะ ขีด keyword เวลาทำข้อสอบเพราะว่าเขาให้เอาข้อสอบกลับบ้านได้เราขีดได้เลยถ่ายทอดลักษณะเด่นบนออโตโซม เด่นบนออโตโซมก็คือ autosomal dominant autosomal dominant แบบไหนที่ปกติและแบบไหนที่เป็นโรคอ่ะปกติ กับเป็นโรคข้อนี้เป็นยีนเด่นใช่ไหมเด่นเป็นโรคก็คือ A ใหญ่ A ใหญ่จะแสดงอาการของโรคนี้หรือไม่ก็ A ใหญ่ A เล็กถ้าอยากปกติต้องเป็น A เล็ก A เล็กเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดนะว่าการเป็นโรคต้องเป็นยีนด้อยเสมอไม่จำเป็นบางโรคเป็นยีนเด่น เมื่อไหร่ก็ตามโรคไหนที่เป็นยีนเด่นจะมีโอกาสพบมากขึ้น เพราะ A ใหญ่ตัวเดียวเป็นโรคเลยเห็นไหมอันนี้คือลักษณะของโรคที่เป็นยีนเด่น นะคะ อ่ะโอเค ข้อสอบบอกว่าไง เกิดการ mutant ของทำให้เกิดชราและตายก่อนวัยรุ่นบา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  จนมาถึงตรงเนี้ยก็ยังไม่ใช่โจทย์ โจทย์มาบอกว่าชายหญิงคู่หนึ่งแต่งงานกัน keyword นี้ครูฝ้ายสอนในคอร์สบ่อยมากมันเป็นการบอกว่า ไม่มียีนแฝง มันเป็นการบอกว่าฉันไม่ใช่พาหะ คือการบอกว่าไม่เคยมีประวัติของการเป็นโรค นี่คือคำบอกของโจทย์ที่ต้องการบอกว่าฉันเป็นคนปกติแบบไม่มียีนแฝงคือการบอกว่า ครอบครัวไม่มีประวัติของการเป็นโรคนี้เลย และที่สำคัญโรคนี้เป็นยีนเด่น ไม่มีทางเลยที่จะ ไม่เจออะถ้ามันเป็นยีนเด่นอะ การถ่ายทอดโรคที่เป็นยีนเด่นส่วนใหญ่มักพบทุกรุ่น เช่นปู่ย่าก็อาจจะพบ รุ่นพ่อแม่ก็อาจจะมีพบ รุ่นเราก็ต้องมีคนพบเพราะว่ามันเป็นยีนเด่น ถ้าไม่เจอเลยแสดงว่าจีโนไทป์ของสามีภรรยาคู่นี้เป็น A เล็ก A เล็ก cross กับ A เล็ก A เล็กลูกทุกคนต้องปกติถูกไหม แต่ข้อสอบข้อนี้ ใช้คำว่าลูกคนที่สองถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรค อ้าว มาได้ไงอ่ะ มาได้ไง ต้องเลือกข้อไหนล่ะที่มีแนวโน้มที่จะทำให้สามารถเจอลักษณะที่ไม่ควรจะเจอ ตัดข้อสี่ข้อห้าทิ้งถูกไหม เนี่ยพ่อแม่เป็นพาหะได้ยังไงถูกไหม พ่อแม่ไม่มีสิทธิ์เป็นพาหะเพราะโจทย์ก็บอกว่าไม่เคยมีประวัติเพราะฉะนั้นข้อสี่ข้อห้าตอบไม่ได้ ไม่ถือว่าเป็นโรคทางถ่ายทอดทางพันธุกรรมเป็นผลมาจากสภาพแวดล้อม ไม่ใช่ อันเนี้ย มันเป็นโรคที่เขาก็บอกว่ามันถ่ายทอดบนออโตโซมอะออโตโซมคือโครโมโซมร่างกาย นะคะจะมาบอกว่าสภาพแวดล้อมทำให้เป็นโรคนี้มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะมันเป็นโรคที่อยู่บนโครโมโซมร่างกาย ทีนี้ คำถามคือ ทำไมลูกคนนี้ถึงผิดปกติ เหลือสองข้อให้เลือก ข้อนี้อยู่ในหัวข้อ mutant อันนี้บอกว่า mutant ที่เซลล์ร่างกายของพ่อแม่ mutant ที่เซลล์ร่างกายของพ่อแม่จะไม่ถูกถ่ายทอดสู่ลูก แต่สิ่งที่สามารถถ่ายทอดได้คือเซลล์สืบพันธุ์ ยกตัวอย่างเช่นไข่หรือสเปิร์มไปเจอรังสีบางอย่างแล้วทำให้เกิดการ mutant ไป แล้วพอไปปฏิสนธิก็เกิดเป็นลูกที่ผิดปกติได้ก็เป็นไปได้ อ่าเพราะฉะนั้นตอบข้อสาม จำไว้ให้ดีลักษณะ mutant จะถ่ายทอดได้การ mutant ต้องเกิดตรงเซลล์สืบพันธุ์เท่านั้นเพราะเซลล์ร่างกายไม่ถ่ายทอดค่ะเราถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมกันที่เซลล์สืบพันธุ์ซึ่งข้อนี้ถ้าหนูไม่เข้าใจ concept หนูจะไปตอบข้อสองเพราะหนูเห็นว่าโรคนี้อยู่บนโครโมโซมร่างกาย หนูต้องคิดดีๆว่าโรคมันอยู่บนโครโมโซมร่างกายแต่อย่าลืมว่าไข่กับสเปิร์มอ่ะมันก็มีโครโมโซมร่างกายนั่นแหละแล้วก็มีโครโมโซมที่เป็นแกมีตด้วยนะงงไหม หลายคนชอบเข้าใจว่า เซลล์ร่างกาย ไม่มีเซลล์สืบพันธุ์เอ้ยเซลล์เซลล์ร่างกายไม่มีโครโมโซมเพศแล้วก็โครแล้วก็เซลล์สืบพันธุ์ไม่มีโครโมโซมร่างกาย งงไหม อ่ะเอางี้ นี่คือเซลล์กระพุ้งแก้มของหนู นี่คือเซลล์กระพุ้งแก้ม หลายคนเข้าใจว่าเซลล์กระพุ้งแก้ม ไม่มีโครโมโซมเพศ และหลายคนก็เข้าใจว่า เซลล์ไข่ ไม่มีโครโมโซมร่างกายผิด คือเซลล์กระพุ้งแก้ม มีตั้งแต่ออโตโซมก็คือ โครโมโซม ตั้งแต่คู่แรกยันคู่ที่เท่าไหร่ ยี่สิบสอง ออโตโซมคือหนึ่งถึงยี่สิบสอง แล้วอยู่เป็นคู่แบบนี้ ส่วน sex cell เอ้ยไม่ใช่ sex cell โครโมโซม เซ็กโครโมโซม คิดว่าเซลล์กระพุ้งแก้มไม่มีโครโมโซมเพศมีแต่มีเป็นคู่เช่น เอ็กซ์ วาย อ่ะโครโมโซม Y แบบนี้ เพราะฉะนั้นเซลล์ร่างกายมีทั้งโครโมโซมร่างกายและโครโมโซมเพศแต่มีครบคู่ เราเลยเรียกเซลล์พวกเซลล์ร่างกายว่าโครโมโซม สอง เอ็น ไง เพราะมันครบคู่ ทีนี้เซลล์สืบพันธุ์เช่นไข่หรือสเปิร์มใช่ไหม ถามว่ามีโครโมโซมร่างกายไหมมีมีเหมือนกันเลยแต่ ไม่มี คู่โครโมโซมอยู่แค่นี้ เนอะปะ ถามว่ามีเซ็กโครโมโซมไหมมีแต่ไม่มีคู่เช่นเซลล์ไข่ก็จะมีแต่โครโมโซม X แต่ไม่มีคู่ถามว่าอ้าวแล้วจะมีคู่เมื่อไหร่ก็ตอนปฏิสนธิไง ทันไหมเพราะฉะนั้นอย่า miss concept หรือหลุด concept ว่าเซลล์ร่างกายไม่มีโครโมโซมเพศมีค่ะ มีเป็นคู่ด้วย นะในขณะที่เซลล์สืบพันธุ์ไม่มีโครโมโซมร่างกายมีแต่แค่ไม่มีคู่ เข้าใจไหมอ่ะทีนี้ถ้าสมมุติว่ามัน mutant ที่กระพุ้งแก้ม กระพุ้งแก้มส่งต่อให้ลูกมัดได้ไหม ไม่ได้แต่สิ่งที่ส่งต่อให้ลูกได้คือเซลล์ไข่กับสเปิร์ม เพราะฉะนั้นถ้ามันมา mutant ตรงแถวแถวโครโมโซมที่มันควบคุมเรื่องอะไรนะ โรคชราในเด็กใช่ไหม ให้เกิดการแสดงออกขึ้นมาก็จะส่งต่อแล้วลูกก็จะเกิดเป็นโรคชราได้แต่ข้อแม้คือต้อง mutant ที่เซลล์สืบพันธุ์ เพราะเซลล์สืบพันธุ์ส่งต่อให้ลูกได้ ทันไหม อ่าโอเค อ่ะต่อมาข้อนี้ข้อนี้เนี่ยก็ไม่ได้ออกทุกปีนะแบบสองปีครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็มีออกบ้างแต่ไม่ได้ยากมากนี่คือ ดี เอ็น เอ Fingerprint ที่ใช้เทคนิค Short Tandem Repeat นะคะ Short Tandem Repeat คืออะไร อันนี้เป็นลำดับ ดี เอ็น เอ ที่มันจะเป็นลำดับ ดี เอ็น เอ สั้นๆจำง่ายๆสั้นๆมันมาจากคำว่า short ถูกไหม repeat แปลว่าอะไร ซ้ำๆถูกต้องสั้นๆแล้วซ้ำๆซึ่งไอ้สั้นๆซ้ำๆมันจะเป็นลักษณะเฉพาะของบุคคล ว่ากี่ซ้ำ มันจะมีความเฉพาะตัวของบุคคลเลย ดังนั้นเอามาระบุ แต่ละคนได้ว่าคือใครจาก Short Tandem Repeat คือ ดี เอ็น เอ ที่มีสั้นๆและซ้ำๆต่อเนื่องกันนะคะแต่ละคนก็จะมี เอส ที อาร์ ไม่เหมือนกันเอาไว้พิสูจน์เขาเรียกว่าพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล เช่นอยากรู้ว่าคุณคนนี้เป็นใครอะไรเงี้ย ก็สามารถเช็คจากตรงนี้ได้ตรวจสอบความสัมพันธ์ต่างๆอ่ะอย่างเช่นเคสนี้ที่เกิดเหตุ นี่คือเหยื่อ และนี่คือสารคัดหลั่ง หนูก็ต้องคิดนะว่า หนูต้องเอาไปเทียบกับอะไร หนูหาโจรเนาะ ถูกไหมหนูหาผู้ร้าย ซึ่งน่าจะเป็นเคสข่มขืนนะมันมีสารคัดหลั่งสารคัดหลั่งเป็นไปได้หลายอย่างเช่น น้ำลายน้ำตาเหงื่อ อสุจิอะไรเงี้ยอ่ะประเด็นคือ เขาถามหาผู้ต้องสงสัยถูกไหม มีอยู่หนึ่งสองสามสี่คน สี่คนนี้ใครเอ่ยที่มาทำอะไรกับเหยื่อแล้วมีสารคัดหลั่งออกมาตามนี้ อ่าคือคนไหน แต่ข้อสอบไม่ถามว่าคนไหนข้อสอบถามว่าบุคคลใดที่จะอยู่ในเหตุการณ์น้อยที่สุดหนูก็ดูตรงสารคัดหลั่งกับผู้ต้องสงสัยว่า มีแถบที่ตรงกันน้อยที่สุดคนนั้นก็น่าสงสัยน้อยสุดใครเอ่ยตรงน้อยสุด คนแรกตรงกี่แถบบ้างอะคนแรกตรงกี่แถบบ้าง นี่ตกก็ตรงถูกไหมนี่ก็ตรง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 เห็นไหมคนนี้น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัย ที่ก่อคดีนี้แล้วนะตรงมากเลยอะตรงทุกตำแหน่งเลยต่อมาคนที่สองตรงไหนบ้าง ตรงไหมเนี่ยอันเนี้ย ไม่ไม่ตรงเนาะ อันนี้เหมือนจะกลางๆปะ อันนี้ไม่น่าจะตรง ไม่ตรงเนาะ คนที่สองไม่ตรงเลยนะ คนที่สามมีตรงไหม เหลื่อมๆเหมือนกันไหมอันนี้อันนี้เหลื่อมไหม อ่ะยังแอบเหลื่อมอยู่ สามตรงไหม ไม่ตรงเออคอควายไม่ตรงเนาะงองูตรงไหม มีตรงหนึ่งมีตรงสอง อันนี้ตรงไหมน่าจะตรง อันนี้ไม่น่าตรงเนาะ ตรงไหมเอ่ยเขาให้เอาไม้บรรทัดเข้าห้องสอบไหม
ไม่
ไม่หรอไม่ได้หรอ
ไม่ได้
เออก็ลองเช็คดูใช้ไม้บรรทัดเทียบเอา
คือแบบนี้
ตรงหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครูฝ้ายว่าอันนี้น่าจะตรงนะ เอาเท่ากันเหรอเท่ากันไม่เป็นไรเพราะเขาเอาน้อยสุด ถูกไหม น้อยสุดก็ต้องเป็นคุณคนไหน
ขอไข่
ขอไข่เอาคอควายอ่ะ แสดงว่ามันต้องมีตรงบ้างอ่ะโอเค ตาเอียงหรือเปล่าเรา อ่ะดูขอไข่อีกทีนึงดิ
ตอบสองคนได้ค่ะครูฝ้าย
ฮะ
ตอบสองคนได้
เอาตอบสองคนได้โอเคอ๋อ โอเค sorry ตอบข้อ
สาม
เอออ้าวโอเค ต่อมาอันนี้เป็นพันธุศาสตร์ประชากร นะคะ ข้อนี้ถือว่าถามง่ายมากจากเท่าที่สอนนะสอนในข้อที่สอน ลุทะลุนอกจักรวาล เพราะว่าหลายๆโรงเรียนก็ออกยากไงเราก็ต้องสอนให้ครอบคลุมไว้ก่อนในการศึกษาประชากรกล้วยไม้สวนแห่งหนึ่งมีห้าร้อยต้น ข้อนี้บอกความถี่อัลลิลมาเรียบร้อยแล้วนะความถี่อัลลิล frequency ของอัลลิลเนี่ย G ใหญ่ G ใหญ่แสดงว่าเป็นยีนเด่น ถูกไหมเขียนด้วยอัลลิลใหญ่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ความถี่อัลลิลบวกกันต้องได้หนึ่งเพราะฉะนั้นรู้เลยความถี่อัลลิลยีนด้อยเท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์จุดสอง เพราะความถี่อัลลิลต้องบวกกันได้หนึ่งเสมอห้ามเกิน ความถี่คืออะไร มันเหมือนวิชาคณิตศาสตร์เลยความถี่ที่จะเจอคนใส่แว่นในห้องนี้ มันก็คืออัตราส่วนของอัลลิลต่อด้วยจำนวนอัลลิลทั้งหมดในประชากรนี่แหละเรียกว่าความถี่อัลลิล ความถี่จีโนไทป์แปลว่าอะไร จำนวนที่เจอจีโนไทป์นี้ในประชากรทั้งหมดเห็นไหมก็เป็นความถี่จีโนไทป์ความถี่ก็คืออัตราส่วนที่เจอต่อด้วยประชากรทั้งหมด อ่ะ เขาถามว่าอยู่ในสมดุลฮาร์ดี้ไวเบิร์กสมดุลฮาร์ดี้ไวเบิร์กก็คือประชากรเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงความถี่ของอัลลิลความถี่อัลลิลค่อนข้างคงที่ไม่มีการอพยพนะไม่มีการ mutant ไม่มีการเลือกผสมพันธุ์เป็นผสมพันธุ์ได้ทุกตัวมีโอกาสผสมพันธุ์ได้หมดนะมันจะมีเรื่องของสมดุลฮาร์ดี้ไวเบิร์กอยู่ นะคะประชากรไม่มี gene flow นะไม่มีอพยพออกไม่มีอพยพเข้าอย่างเงี้ยซึ่งมันจะเป็นสมดุลในอุดมคตินิดหนึ่ง จงหาจำนวนกล้วยไม้ที่มีดอกจงหาจำนวนกล้วยไม้ที่มีดอกสีขาว การจะแสดงออกถึงลักษณะดอกสีขาวได้มันเป็นยีนอะไร ยีนด้อย ดอกสีขาวเขียนจีโนไทป์ด้วย G เล็ก G เล็กแสดงว่าต้องหาความถี่จีโนไทป์ เพราะการมี G เล็กตัวเดียวไม่ได้ทำให้เป็นสีขาวนะคะแต่การจะเป็นสีขาวได้ก็คือต้องมีจีโนไทป์ G เล็ก G เล็กข้อนี้ให้หาความถี่จีโนไทป์ ว่าความถี่จีโนไทป์นี้มีเท่าไหร่ในประชากรทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราหาความถี่จีโนไทป์ดอกสีขาวออกมาแล้วคูณด้วยจำนวนประชากร มี G ตัวหนึ่งละหา G G ยังไงก็เอา มันก็คือ G ยกกำลังสองถูกไหม ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ที่เรารู้ค่า G เดียวอยู่แล้วยกกำลังสองเท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์สี่ กี่ต้นก็เอา ศูนย์จุดศูนย์สี่ คูณ ห้าร้อย ต้น โจทย์บอกแล้ว ห้าร้อย ต้น ตอบ ยี่สิบ ต้น ง่ายมาก ตอบข้อสี่ เห็นไหม พอได้ไหม ออก basic ทางนั้นเลยอะไม่ได้ออกอะไรแบบ advance เลย